ร่างกายไม่ใช่ข้อจำกัดของฟุตบอล แด่อัครนิล มะลิวัลย์ นักฟุตบอลโรงเรียนทุ่งเหียงพิทยาคมจังหวัดชลบุรี ที่ใช้หัวใจนำทางในการเล่นฟุตบอล สิ่งที่เขาหลงไหลในตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่าฟุตบอลเจ็ดสี เอช ดี วันนี้มีเรื่องให้พูดถึง หนึ่งในนั้นคงหนีไม่พ้นน้องอัครนิล มะลิวัลย์ ที่หลายคนกล่าวบอกว่าเองแม่งสุดยอด ข้อจำกัดด้านร่างกายไม่มีผลต่อการเล่นฟุตบอลนะครับ เชื่อว่าความฝันของน้องอัครนิลคงไม่แตกต่างจากเด็กชายหลายๆคนที่อยากใช้สองเท้าหาเลี้ยงชีพเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับ วันนี้เนี่ยอุปสรรคของร่างกายบางครั้งมันก็ไม่จำเป็นต้องมีขีดจำกัดในการเล่นกีฬาฟุตบอลสิ่งที่หลงรักนะครับ เราได้เห็นน้องอัครนิลลงสนามให้กับเรียนทุ่งเหียงพิทยาคมเจอกับนนทบุรีวิทยาลัย แม้ว่าวันนี้น้องจะแพ้ แต่แสดงเห็นแล้วว่าฟุตบอลไม่มีข้อจำกัดทางด้านร่างกาย ขอแค่ใจสู้ น้องเนี่ยโคตรสุดยอดนะครับนี่แหละคือแสดงเห็นว่าเองแม่งเจ๋งเว้ย ความสามารถมันไม่ได้อยู่ที่ร่างกาย แต่มันอยู่ที่หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ แด่น้องอัครนิล มะลิวัลย์ นักฟุตบอลโรงเรียนทุ่งเหียงพิทยาคม แอดท็อปขอเป็นกำลังใจแล้วเชื่อว่าการแข่งขันครั้งนี้ของน้องเนี่ยมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่รู้สึกว่าเขามีปม เขามีร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ออกมาออกกำลังกายออกมาเล่นฟุตบอลอีกเยอะครับ วันนี้เห็นแล้วว่าขอบคุณเจสีดีที่ให้โอกาสน้องอัครนิล มะลิวัลย์อีกครั้งหนึ่งครับผม